ความปลอดภัยของนักเรียนในการเดินทางไปและกลับจากโรงเรียน เป็นประเด็นสำคัญที่ภาครัฐและสังคมให้ความสนใจมาโดยตลอด เนื่องจากอุบัติเหตุที่เกี่ยวข้องกับรถรับส่งนักเรียนยังคงเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ด้วยเหตุนี้กระทรวงศึกษาธิการร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง จึงได้ริเริ่มโครงการพัฒนาศูนย์เรียนรู้การจัดการรถรับส่งนักเรียนปลอดภัยต้นแบบ โดยมีเป้าหมายเพื่อสร้างมาตรฐานความปลอดภัยให้กับรถรับส่งนักเรียนทั่วประเทศ ที่โรงเรียนอยุธยาวิทยาลัย จังหวัดพระนครศรีอยุธยาได้มีการจัดเวทีสร้างความร่วมมือและแลกเปลี่ยนประสบการณ์ในการพัฒนาศูนย์การเรียนรู้รถรับส่งนักเรียนที่ปลอดภัย โดยมีนายสุรศักดิ์ พันธ์เจริญวรกุล รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการมาเป็นประธานในพิธีเปิด ซึ่งมีตัวแทนจากภาครัฐ ภาคประชาชน และองค์กรที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมงานอย่างคับคั่ง
วันนี้ได้มามีโอกาสมาเปิดศูนย์เรียนรู้ นะครับรถรับส่งนักเรียนปลอดภัย ซึ่งสสส นะครับ รวมทั้งความร่วมมือของสภา องค์กรของผู้บริโภค แล้วก็ศูนย์คุ้มครองสิทธิภาคกลางนะครับ อีกทั้งโรงเรียนอยุธยาวิทยาลัย แล้วก็สพมพระนครศรีอยุธยาที่ร่วมมือกันจัดขึ้นในวันนี้มีทั้งเสวนา แล้วก็การสร้างมาตรฐาน ความปลอดภัยของรถรับส่งนักเรียน ซึ่งแน่นอนครับกระทรวงศึกษาธิการให้ความสำคัญของความปลอดภัยของนักเรียน และก็บุคลากรการศึกษาของกระทรวงนะครับ ไม่ว่าจะเรื่องการขนส่งนักเรียนนะครับรถรับส่งนักเรียนที่ออกจากบ้าน สู่โรงเรียนจากโรงเรียนกลับไปสู่บ้าน ความปลอดภัยทุกรูปแบบทั้งความปลอดภัยเรื่องของภัยพิบัติ ความปลอดภัยความคุกคามของสิ่งต่างๆ ที่จะมีในโรงเรียน เพราะงั้นวันนี้เรื่องหนึ่งที่ กระทรวงศึกษาธิการให้ความสำคัญนั่นคือการมีรถรับส่งนักเรียนที่ปลอดภัย
นายสุรศักดิ์ พันธ์เจริญวรกุล ได้เน้นย้ำ ความปลอดภัยของนักเรียนต้องเป็นภารกิจที่ทุกฝ่ายให้ความสำคัญสูงสุด เราทุกคนต้องร่วมมือกันในการสร้างระบบขนส่งรถนักเรียนที่ปลอดภัย เพราะไม่เพียงแต่ช่วยลดอุบัติเหตุ แต่ยังสร้างความมั่นใจให้กับผู้ปกครอง และส่งเสริมการเรียนรู้ของเด็กๆ ให้เป็นไปตาม ระเบียบอย่างราบรื่น
ต้องขอบคุณสสสนะครับทำมา10 ปีแล้ว ซึ่งสสสก็เดินหน้าโดยภาคีเครือข่าย ที่ห่วงใยในเรื่องเหล่านี้ที่เดินหน้ามาโดยตลอดแล้วก็ทำคู่ขนานมา แต่เพียงแค่ว่าต่อไปนี้การทำมือในภายใต้นโยบายรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ ท่านบอกแล้วครับ ท่านกระทรวงสาธารณสุขจะต้องจับมือกับหน่วยงานอื่นๆรับฟังหน่วยงานอื่นมากขึ้น เราไม่สามารถบรรลุความสำเร็จได้โดยหน่วยงานกระทรวงหน่วยงานเดียว เพราะฉะนั้นข้อมูลที่ดี การสนับสนุนที่ดีขององค์กรเครือข่ายต่างๆที่จะมีให้กับกระทรวงสาธารณสุขกระทรวงจะน้อมรับแล้วก็นำไปปฏิบัติแล้วก็ต่อเติมเสริมเติมให้มันเต็มขึ้นและดีขึ้นเพื่อลูกหลานของเราทุกคนนะครับ ก็ต้องขอบคุณสสสนะครับมีประโยชน์มากครับ
นายศรีสุวรรณควรขจร กรรมการกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ สสส บอกว่า ปัจจุบันมีคนตายมากกว่าคนเกิด ทำอย่างไรให้คนตายน้อยลง เป็นหน้าที่ของสสส ทำอย่างไรให้นักเรียนปลอดภัย ระหว่างบ้านกับโรงเรียน สร้างต้นแบบเหมือนที่โรงเรียนอยุธยาวิทยาลัย
เรามีคนตายมากคนเกิดมันทำไงให้คนเกิดเนี่ยอยู่รอดปลอดภัย ไม่ไปเสพไปสูบหรือไม่ก็คือเมา ขับรถเร็วไม่ใส่หมวกกันน็อกแล้วก็ไปเสียชีวิตกลายเป็นผู้พิการบ้าง แล้วก็ทำให้สังคมเนี่ยขาดบุคลากรที่มีคุณภาพนะมันโครงการนี้เนี่ยเรามุ่งเน้นไปที่เรื่องของการทำไงให้นักเรียนเนี่ยมีความปลอดภัยตลอดเส้นทางระหว่างบ้านกับโรงเรียน นะครับ
บุญยืนสิริธรรม ประธานสภาองค์กรผู้บริโภค บอกว่าทางสภาองค์กรผู้บริโภคผลักดันเรื่องนี้มานาน เนื่องจากมองเห็นถึงความปลอดภัยของนักเรียน อีกทั้งยังทำเรื่องของรถขนส่งสาธารณะปลอดภัยด้วย การพัฒนาในอนาคตจึงมุ่งเน้นเรื่องความปลอดภัยของรถขนส่งเป็นหลักด้วย
อย่างเช่นจังหวัดอยุธยาเนี่ยก็ทำงานเข้มแข็งมาก เราไม่ได้ทำแค่รถรับส่งนักเรียนปลอดภัย จริงๆเราทำเรื่องรถรับส่งสาธารณะ ปลอดภัย คือหมายความว่าอย่างที่ อยุธยาเนี่ยไม่ได้ทำแค่รถนักเรียน รถนักเรียนเป็นงานหนึ่ง จริงๆเราทำสองเรื่อง เราทำการขนส่งมวลชนที่เหมาะสมกับเมืองมรดกโลกด้วยเอง เพราะฉะนั้นการที่พัฒนาระบบขนส่ง ตอนนี้เราก็ไปคุยกับมหาดไทยด้วยนะ เราก็คิดว่าต้องให้ท้องถิ่นเข้ามามีส่วนร่วมในการจัดการรถขนส่งสาธารณะ ไม่ใช่ให้ผูกกระจุกตัวอยู่กับขนส่งอย่างเดียว เพราะว่า ถ้าขนส่งอย่างเดียวทำได้วันนี้คงไม่มีปัญหา ท้องถิ่นต้องเข้ามาร่วมฮะเพราะว่าตอนนี้ต้องบอกว่ารถรับส่งเนี่ย รถขนส่งสาธารณะเนี่ยอยู่ในขั้นตอนที่มันขาดทุน ถ้าไม่มีท้องถิ่นเข้าไปร่วมด้วยช่วยกัน แล้วก็บริหารจัดการ เราคิดว่าประชาชนจะอาศัยระบบขนส่งสาธารณะได้ยากค่ะ
ด้านชลดาบุญเกษม ประธานศูนย์คุ้มครองสิทธิผู้บริโภคจังหวัดพระนครศรีอยุธยา และกรรมการนโยบายสภาองค์กรผู้บริโภค ได้นำรถขนส่ง นักเรียนเข้าสู่ระบบความปลอดภัย เชื่อมระหว่างขนส่งกับโรงเรียน เพื่อให้เกิดความปลอดภัยขยายไปยังโรงเรียนต่างๆ
คือเราเริ่มต้นจากนโยบายที่เขาจะจัดระเบียบรถรับส่งนักเรียนเข้าสู่ระบบ เมื่อปี 2559 นะคะเขามีนโยบายมาจาก กรมการขนส่งทางบกนะคะทีนี้การทำตรงนี้ ก่อนที่รถนักเรียนที่ไม่ได้ถูกระเบียบเนี่ยเป็นรถป้ายดำเนี่ย เราก็มาทำให้เขาเนี่ยเข้าไปสู่ระบบนี่การที่เขาจะเข้าไปขอการรับรองได้เนี่ยเขาต้องมาขอการรับรองจากโรงเรียนก่อนนะคะทีนี้การทำงานตรงที่ระหว่างขนส่งกับโรงเรียนเนี่ยยังไม่บูรณางานกันเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยยังไม่เกิดแต่พอมีศูนย์คุ้มครองสิทธิผู้บริโภคเนี่ยเข้ามาเป็นตัวประสาน เหมือนกับเชื่อมระหว่าง กรมการขนส่งทางบกกับโรงเรียนเนี่ยค่ะก็เลยทำให้เกิด ทำเรื่องนี้เป็นระบบขึ้นมาพอเป็นระบบขึ้นมาแล้วเนี่ยเราก็ขยายลงไปในโรงเรียนต่างๆนะคะในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาจนกระทั่งเราก็ยกระดับโรงเรียนอยุธยาวิทยาลัยเนี่ยซึ่งเป็นโรงเรียนต้นแบบแต่เดิมเนี่ยขึ้นมาเป็นศูนย์การเรียนรู้รถรับส่งนักเรียนค่ะ
โครงการศูนย์เรียนรู้การจัดการรถรับส่งนักเรียนปลอดภัยต้นแบบเป็นตัวอย่างของการทำงานร่วมกันระหว่างภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาชน เพื่อสร้างระบบขนส่งที่ปลอดภัยสำหรับเด็กนักเรียน หากโครงการนี้ประสบความสำเร็จ และได้รับการขยายผลไปยังพื้นที่อื่นๆทั่วประเทศจะช่วยลดอุบัติเหตุทางถนน สร้างมาตรฐานใหม่ให้กับระบบขนส่งนักเรียน และทำให้การเดินทางไปกับโรงเรียนของเด็กไทยปลอดภัยมากยิ่งขึ้น นี่คือก้าวสำคัญที่ไม่เพียงแต่ช่วยปกป้องชีวิตของเยาวชน แต่ยังเป็นรากฐานของการพัฒนาสังคม ที่ให้ความสำคัญกับความปลอดภัยและคุณภาพชีวิตของประชาชนในระยะยาว